เพื่อนๆวันนี้อาทิตย์จะมาท่องบทอาขยานเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเดี๋ยวอาทิตย์จะท่องให้ฟังนะครับ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพาณิชยการงานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล้ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย สวัสดีครับ